อืม เออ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  เงี้ย ว่า โอ้ยเปียวเสือมาใส่นี่ โอ้รอเท่เด้นี่ เอามาแต่หางแห่รอดบอกแหละ
ฉันเป็นคนทำให้เองแหละ เป็นของขวัญที่นายยอมไปช่วยงานที่บริษัท
อืมเท่มากเลยนะคุณดูดิ มีดาวด้วยหนุ่งหนิงมันน่าจะชอบ
ทาดา
เอ้ยนิด เสื้อคุณจะใส่คู่กับหนุ่งหนิงเหรอน่ารักมากเลยนะ
อ่ายิ้มนะหนึ่งสองสาม อ่าเปลี่ยนแน็กเปลี่ยนแน็ก โอ้นายนี่นะอะไรก็ได้อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้เอออะไรก็ได้เอาเอียงลง อืมนี่เอาอย่างนี้เอาหนุ่งนิ้งหันหน้าอย่างนี้ โหมันลำบากนะมันลำบากมากเลยนะ
อย่างนี้ใช่ไหม
เฮ้ยอันนี้ดีมาก
ยิ้มหน่อย
หนึ่งสองสาม ใครอีกหน้าหนุ่งนิ้งได้อีกหนึ่งสองสาม อ่านงั้นหันหลัง โอเค
อยากใส่บ้างไหม
ไม่มีไซส์
เอ้ยโอ้ย oversize
ไม่เป็นไร ฉันร้อน
ฮะเอาจะแย่แล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณไม่
ฉันบอกว่าฉันร้อนไม่
ใส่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 
ร้อน ไม่เอา
ใส่ใส่ใส่เร็วเร็วน้องนิ้งมันจะโกรธนะ
นี่
เออโอเคโอเคโอเค
นายนี่นะ เอา
ลองใส่ไหมเร็วเร็ว
ไม่เอาไม่อุ้มน้องนิงนะ ถึงเข่าแล้วเนี่ย เร็ว
เพราะเธอคือทุกสิ่งฉันเลยยอมทุกอย่างขอคนงามอย่าห่างไปไหน แม้ฉันต้องบากบั่นไม่มีวันท้อใจ ไม่มีทางยอมแพ้แน่นอน